พาเที่ยวจังหวัดน่านในช่วงวันหยุดยาวแบบสโลว์ไลฟ์นะคะ ไหว้พระเป็นสิริมงคล และชื่นชมกับธรรมชาติท่ามกลางความเป็นเมืองกลางหุบเขาที่สวยงามค่ะ บรรยากาศการเดินทางท่องเที่ยวที่จังหวัดน่านในช่วงวันหยุดยาวเป็นไปอย่างคึกคักนะคะ ส่วนใหญ่เดินทางมากันเป็นครอบครัว โดยเฉพาะบรรยากาศธรรมชาติที่ถนนหมายเลข 3 นั้น ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดน่าน ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปต่อที่อำเภอบ่อเกลือ ดูการผลิตเกลือสินเธาว์ที่เก่าแก่กว่า 800 ปีนะคะ และต่อด้วยชุมชนหมู่บ้านสปัน หมู่บ้านกลางหุบเขาแห่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไทย และก็เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากขึ้น เพราะความสวยงามและธรรมชาติโดยรอบ และความน่ารักเรียบง่ายของชาวบ้านในพื้นที่ด้วย นอกจากการสัมผัสเที่ยวชมธรรมชาติในอุทยานแห่งชาติแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวยังสามารถเดินทางไปไหว้พระขอพร ทำบุญที่วัดภูมินทร์ ถ่ายภาพกับกิจกรรมฝาผนัง ปู่ม่าน ย่าม่าน กระซิบรักบันลือโลก เที่ยวชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดน่าน พร้อมกับถ่ายรูปที่บริเวณซุ้มอุโมงค์ต้นลีลาวดี ที่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดน่านค่ะ รวมทั้งนะคะ อย่าลืมไปนมัสการพระธาตุแช่แห้ง ซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่าน และเป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายอีกด้วย